เงาะกันทรลักษ์นะครับออกแล้วครับนี่โลละ50นะครับ ที่ตลาดนัดวันที่2นะครับอุทุมพรพิสัยนะครับ
ตั้งให้ได้โลหนึ่งจ้ะ
ว่าไฟเหรียญทองโลละ50
จ้ะแป๊บนึงด้วยจ้ะ
ครับ ของจันทร์มันนะของจันทร์35นะครับนะ
อันนี้โล2 ขีด 60 บาท
เอาโลหนึ่ง
เงาะกันทรลักษ์ออกแล้ว กันทรลักษ์ เจ้าเดียวกันบ่จ่ายร่วมบ่
เดี๋ยวหนูกินให้เบิ่งเนี่ยจ้ะ2 โล 7
ผลไม้ฤดูแล้งนะครับ ออกแล้วออกแล้ว บรรยากาศแผงผลไม้ ในตลาดอุทุมพรพิสัยนะครับตลาดนัดเนี่ยขายดีนะครับ องุ่นโลเท่าไหร่เพื่อ ลูกละ10 บาท
เลือกได้เด้อจ้ะเลือกได้
เอานี่โลจักบาทคะ
อันนี้100เดียวจ้ะ
100 บาท
อันนี้โล
จ้า
น้ำเป็นโลหนึ่ง
บรรยากาศค้าขายนะครับ ตลาดนัดทุกวันที่2 12แล้วก็22อุทุมพรพิสัยนะครับ อันนี้หน้าร้านบุญชัยนะครับแผงผลไม้ตรงนี้นะครับสดใหม่มาแต่เช้านะครับร้านนี้ นี่ออฟฟิศเก่าเจริญการช่างภาพยนตร์นะครับนี่มีคิวรถเก่าตรงนี้นะครับนี่ซอยนี้แหละที่เดินซื้อผลไม้แล้วก็ยังมีรถสองแถวเก่าๆที่จอด ที่โดยสารผู้คนมาตลาดอยู่นะครับตรงนี้ยังมีอยู่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับรถสองแถว จอดตรงคิวรถเก่าเลยนะครับนี่ หน้าออฟฟิศเจริญการช่างนะครับหน้าสำนักงานเก่าเจริญการช่างนะครับเนี่ย สีเขียวๆเนี่ยรถโบราณหน้าเนี่ย